ครับก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง DIY Review ให้รู้กันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการใช้งาน เครื่องเป่าเปลวไฟนะฮะหรือ จะเรียกว่าอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยที่เขาขายกันนะ หัวแร้งแก๊สนะฮะแต่พอดีว่าไอปลายหัวแร้งหัวบัดกรีของผมทำหายไปแล้ว แต่ผมก็ยังมีแต่หัวไอ้เนี่ยหัวเป่าเปลวไฟนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะมารีวิวการใช้งานกันนะครับ ว่ามันจะดีไหม หรือว่ายังไงดี แล้วก็ขั้นตอนการใช้มันเป็นยังไงฮะมันยุ่งยากไหมนะ มันเหมาะสำหรับที่เราออกนอกพื้นที่นะครับ ที่เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะ แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องต่อสายไฟนะฮะ หรือใช้งานการบัดกรีอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังไงแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจก็ลองหาซื้อได้นะ มันมีขายอยู่ทั่วไปนะราคา100 กว่าบาทนะครับ ชุดหนึ่งนี่นะฮะ เป็นแบบเติมได้นะครับ นี่นะครับ ใช้ไอ้แก๊สกระป๋องทั่วไปอ่ะอัดเข้าที่ตูดแล้วก็มันก็เติมได้แล้วง่ายๆนะครับ ใช้ได้นานนะตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองกันนะครับ ก็รีวิวไป ถ้าหากว่า ดีไม่ดี ถ้ามันดีก็ดีไปนะฮะแต่หากว่าไม่ดีมันก็ อับอายขายขี้หน้ากันไปนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็มาลองกันนะครับ สิ่งแรกเลยสิ่งที่ผมเตรียมไว้นี่ก็คือมีอะไรบ้างนะ ก็มีตะกั่วนะครับ มีตะกั่วแล้วก็มีไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสาย THW 1.5 นะครับ อันนี้เป็นสายทองแดง นะฮะสายทองแดงเส้นหนา แล้วก็มีสาย AWG เบอร์ 22 นะครับ นี่นะ สายไส้เงิน แล้วก็สาย ทองแดงนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีแผ่นปริ้น นะครับ มีแผ่นปริ้นกับไดโอดตัวหนึ่งจะมาลองดูว่ามันจะเชื่อมติดกับแผ่นปริ้นได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองใช้งานกับไอ้สายไฟดูก่อนนะฮะ อันแรกเลยใช้สายไฟ AWG ไส้เงินก่อนนะครับ ในที่นี้เราจะมา สมมุติการเชื่อมต่อนะฮะ เชื่อมต่อทั่วๆไปเราก็ใช้ การพันสายไฟแบบนี้นะครับ ได้แล้ว ทีนี้เราก็เลยจะมาลองเชื่อมเป่าแก๊สกันดูนะฮะว่า มันจะติดไหมนะฮะ ก็ปรับแรงดันไฟให้พอดีกับการใช้งานนะครับ เห็นเปลวไฟนะฮะ ครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เป่าไปที่ชิ้นงานก่อนนะครับ ให้มันร้อนนะ ทีนี้แล้วก็เอาตะกั่วลูบไล้นะ นี่นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูเนื้องานกันฮะเป็นยังไงบ้าง มองเห็นไหม แสงสะท้อนมันเยอะนะตอนนี้บัดกรีติดแล้วนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะตกแต่ง เราก็ใช้เปลวไฟ ลนไปที่ชิ้นงานอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้ตะกั่ว มันยังไม่สุกนะฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นยังไงกันบ้างฮะใช้งานง่ายไหม เราต้องเอาเปลวไฟเป่าไปที่ตัวชิ้นงานให้มันร้อนก่อนนะก่อนที่จะเอาตะกั่วเข้าไปรูปนะฮะ ต่อไป สายทองแดงนะฮะ ก็เหมือนเดิม ก็เอามาพันกันนะฮะ นี่นะครับ จะให้เห็นภาพหน่อยเอียงๆหน่อย นี่นะ เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่เชื่อมติดแน่นเลย นี่เปรียบเสมือนใช้กับใช้หัวแร้งได้เลยเนี่ย ไงสวยงามไหมทีนี้เราก็ตัดแต่งนะถ้าเวลาเราเชื่อมติดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสาย THW ขึ้นชื่อว่าเปลวไฟนี่มันก็ความร้อนมันถึงนะครับ ความร้อนมันสูงมากสูงกว่าปลายหัวแร้งนะ THW นี่สายมันแข็งหน่อย ต้องใช้ครีมบิดๆนะ ที่จริงแค่ครีมบิดแล้วก็ใช้วอลนัทหมุนปิดปลายนี่ก็ใช้ได้แล้วนะสาย THW เนี่ยไม่ต้องถึงกับต้องใช้ตะกั่วมาเชื่อมนะครับ แต่เราก็ลองดูกันว่ามันทำได้ไหม นะครับ มองเห็นไหม ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเป็นหัวแร้งนี่ต้องใช้ความร้อนเยอะหน่อยสำหรับหัวแร้งนะ แต่สำหรับเปลวไฟนี่มันแป๊บเดียวนะ เพราะไอ้หัวแร้งนี่การถ่ายเทความร้อนไปสู่ เนื้องานชิ้นหนาๆเนี่ยมันจะช้าหน่อยนะฮะนี่ เป็นไงกันบ้างครับ นี่ โอเคใช้ได้เลย ต่อไปทีนี้เราก็ถึงมาลองกับชิ้นงานละเอียดนะฮะ ว่ามันจะ โอเคไหมแต่ที่นี่แน่มันไม่มีใครทำกันหรอกแต่ผมอยากลองไง ก็ลองดูนะ จะใช้กับไดโอดนะ ไดโอดกับแผ่นปริ้นนะครับ คือจำลองเฉยๆนะไอ้ตรงนี้ ผมจะเสียบรูไหนก็ได้นะ รูไหนดี รูนี้เลย นี่นะครับ มาลองกันครับ ก็ระวังเรื่อง ความร้อนด้วยนะ ระวังจะโดนมือหรือว่าไปโดนใส่วัสดุต่างๆนะ เป็นไงกันบ้างครับ <laughs> ความร้อนมันสูงนะนี่ มันไม่เหมาะกับการใช้งานกับไอแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะแต่ว่ามันก็เชื่อมได้นะดูดิ นี่เห็นไหม เห็นชัดไหม นี่นะครับ ก็ถือว่ามันก็ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะฮะ แต่ใช้งานหลักๆเลยนี่เหมาะสำหรับใช้นอกพื้นที่ในสถานที่ที่เราไม่มีไฟฟ้าที่จะเอามาต่อใช้งานกับหัวแร้งนะครับตัวนี้นะ นี่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็รีวิวกันไปนะสำหรับไอตัวเป่าแก๊สตัวนี้นะครับ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆถ้าสนใจก็ลองหาซื้อกันมาใช้ได้นะราคาไม่แพงฮะเดี๋ยวนี้ นะ โอเคครับถ้ายังไงกันแล้วกด Subscribe กดไลค์ติดตามแล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะฮะก็คลิปหน้าจะมีอะไรอีกเดี๋ยวก็มารับชมกันได้นะครับติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ